What will we have? Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say
โอเคแล้วนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Head sick นะฮะ ก็คลิปนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกมที่มีชื่อว่า YouTube เอ่อทุย YouTuber Life นะครับ ก็เป็นเกมที่ถือว่ากำลังโด่งดังกันในช่วงนี้นะครับ โด่งดังมากนะครับ มีชื่อเสียงนะครับ ก็อย่างแรกเลยคุณไม่ต้องมีโปรแกรมอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแค่คอมกากๆนะครับ คอมกากๆเครื่องนึง แล้วก็เน็ตโง่ๆอีกอันนึงนะครับ ซึ่งก็ต้องมีครับ ถ้าไม่มีก็โหลดไม่ได้นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน โอเค อย่างแรกผมก็จะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คุณก็ค่อยคลิก คลิกเข้าไปนะครับ เป็นลิงก์ตัวเกมนะครับ ลิงก์ตัวดาวน์โหลด ไอ จี จี YouTuber Life นะครับ เป็นไฟล์ WinRAR นะครับ ก็ไฟล์ภายในอยู่ที่หก หกร้อยสี่สิบสองจุดสอง เอ็ม บี นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ อพอมาถึงหน้านี้ให้คุณกดไปที่ตรงนี้นะครับ อย่ากดดาวน์โหลดตัวสีแดงนะ ต้องกดดาวน์โหลดตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะไม่ทำการดาวน์โหลดให้ดูนะครับ เพราะว่าผมได้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าสมมติว่ามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คุณเข้าไปที่ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ให้คุณเข้าไปที่ My Computer นะครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็มาที่มุมซ้ายตรงนี้ครับ ตรงดาวน์โหลดตรงนี้ครับ บางคนอาจจะหาไม่เจอนะครับ ตอน ตอนที่เอ่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาว่าเฮ้ย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันหายไปไหนวะ ไม่รู้มันไปอยู่ไหน เพราะว่าตัว MEGA มันไม่สามารถเลือกที่เซฟได้นะครับ ก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณมาที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ ไอ จี จี YouTuber Life นะครับ อ่า แล้วก็มันเป็นไฟล์ WinRAR แบบนี้ให้กดคลิกขวานะครับ และก็เอ่อไปที่ WinRAR นะครับ แล้วก็แยกไฟล์ไปที่ YouTuber Life นะครับ ตัวสุดท้าย ก็คลิกไปเลย อ่า ตรงนี้จะเป็นการแตกไฟล์นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับคอมใครคอมมันนะครับ คอมใครแรงก็เร็ว แต่คอมผมกากครับ มันเลยช้าครับ นี่ครับ เดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนนะครับ รอรอไปก่อน มัน มันช้า มันช้าอ่า โอเคครับ พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็เอ่อให้คุณเลื่อนไปหานะครับ อ่า ตัวนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นชื่อเดียวกับที่เราแตกไฟล์ อ่า เป็น เป็นชื่อเดียวกับตัว WinRAR นะครับ เอ่อ ไอ จี จี YouTuber Life นะครับ ก็อยู่นี่ครับ ไอ จี จี YouTuber Life นะครับ พูดติดๆขัดๆ <laughs> พูดติดๆขัดๆครับ มันพูดยากครับ YouTubers ตัว S นะ แล้วก็ Life นะครับ อ่า ภาษาอังกฤษนะครับ เข้าอาเซียนแล้ว ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ครับ บางคนอาจจะ เอ่อ เลื่อนมาตรงข้างล่างนะครับ YouTuber Life อี เอ็กซ์ อี ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเข้าเกมนะครับ เป็น เอ่อ ให้เข้า Launcher ตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าผมขอไม่ เอ่อ เล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดคลิปไปแบบอัตโนมืออัตโนมัตินะครับ ไม่ได้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ต่อกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ มาไวครับ มาไว มาไว เคมไวครับ มาเร็วเคมเร็ว เออ มาไว มา มาเร็วเคมเร็ว โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ Goodbye.